สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เป็นวันที่ห้ามกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาได้ห้าวันแล้วนะครับปีนี้เป็นปีวัวทองนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในปีที่ผ่านมาสิ่งที่ไม่ดีมันก็ผ่านพ้นไปขอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ด้วยความตั้งใจด้วยจิตใจที่มั่นคงด้วยจิตใจที่แจ่มใสถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีภาวะโรควิกฤตโรคระบาด ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้มาระบาดอีกรอบทำให้พี่น้องเกษตรกรหรือประชาชนทั่วทุกภาคของประเทศไทยเกิดความเดือดร้อนนะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ลำบากนิดนึงเพราะฉะนั้นแล้วขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับแล้วก็จะกินข้าวทานอาหารนะครับจะออกไปนอกบ้านต้องควรจะใส่แมสแล้วก็ กินร้อนช้อนกลางล้างมือทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรพ้นจากภัย วิบัติในโลกเรื่องของวิกฤตของโรคระบาดโควิดให้ผ่านพ้นไปด้วยดีให้มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะครับและวันนี้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดก็มาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการส่งเสริมปลูกพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตก็คือเรื่องของโกโก้และโกโก้ที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มาพูดคุยกันในวันนี้และก็พูดมาหลายคลิปนะครับที่ให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบข้อมูลไปแล้วหลายคลิปมากแต่ก็อยากจะมาพูดใหม่พูดซ้ำๆพูดเรื่องเดิมๆเพราะว่าในเรื่องของพืชเศรษฐกิจแล้วเนี่ยถ้าเกษตรกรเลือกสายพันธุ์ที่ถูกต้องนำไปปลูกแล้วก็จะทำให้มีเงินมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนแต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรไปเลือกโกโก้สายพันธุ์ที่ตลาดไม่รองรับ มันสามารถไม่สามารถที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนได้เพราะว่าโกโก้ลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนานหกสิบปีนั่นก็ถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์และโกโก้แปรรูปได้หลายอย่างในอุตสาหกรรมของโกโก้มันแปรรูปได้เป็น อุตสาหกรรมลูกอมลูกกวาดลูกสาหกรรมเบเกอรี่อุตสาหกรรมยาอุตสาหกรรมยาสูบอุตสาหกรรมนมกล่องรสช็อกโกแลตและที่สำคัญก็คืออุตสาหกรรมเครื่องดื่ม รสช็อกโกแลตและอุตสาหกรรมเครื่องสำอางก็นำมาจากโกโก้ทางนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตลาดของโกโก้กว้างมากเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ควรจะเลือกโกโก้สายพันธุ์ที่กรมวิชาการรับรองสายพันธุ์ไปที่เรียบร้อยแล้วและ คุณสมบัติของโกโก้ที่ปลูกต้องมี คุณสมบัติที่ตรงกับความต้องการของตลาดโลกตลาดส่งออกนั่นคือความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรนะครับลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนานเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรควรจะมาดูในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ที่จะนำไปปลูกแทนพืชเก่าๆนะครับ บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดก็จะขอแนะนำและส่งเสริมการปลูก โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วผมพูดไปหลายครั้งมากนะครับได้รับการค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์โดยอาจารย์ดรสันละอองศรีจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่และสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ได้รับรองสายพันธุ์จากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี สี่สิบเอ็ด และบริษัทมาร์คลินฟาร์มเพาะกล้าพันธุ์และจะเพาะกล้าพันธุ์ในจำนวนหกล้านห้าแสนต้นถ้าคิดเป็นไร่ไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นก็จะประมาณ สี่หมื่น ไร่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่คิดจะปลูกก็ขอแนะนำเป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน แต่นี่การลงทุนในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดส่งเสริมโกโก้สามารถปลูกได้สามลักษณะก็คือหนึ่งปลูกแบบเชิงเดี่ยว ถ้าปลูกแบบเชิงเดี่ยว ต้องทำร่มเงาให้เขาระยะหนึ่งนะครับพอเขาแข็งแรงแล้วเราก็เอาร่มเงาออกเชิงเดี่ยวการปลูก สามคูณสามเมตรระยะห่างสามคูณสามเมตรใช้กล้าพันธุ์จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นกล้าพันธุ์โกโก้ ไอ เอ็ม วัน ต้นละห้าสิบห้าบาท กล้าพันธุ์ออกมาจากพันธุ์พ่อพันธุ์แม่เดิมเท่านั้นศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ กล้าพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ไม่มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ตามต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นแล้วกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ทุกต้นที่เกษตรกรจะปลูกบริษัท เจ พี วาย ส่งเสริมนั้นต้องออกมาจากศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่โดยมาร์คลินฟาร์มเท่านั้นกล้าพันธุ์ อายุ หกถึงแปด เดือนที่ออกมาให้เกษตรกรปลูกนะครับเราจะนำกล้าพันธุ์จากมาร์คลินฟาร์มมาพักไว้ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทเป็นเป็นศูนย์พักกล้าพันธุ์ของบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนก็จะส่งให้เกษตรกรที่จองไว้กล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ต้นละห้าสิบห้าบาท ปลูกเชิงเดี่ยวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นก็เป็นเงิน เก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่ก็เป็นการเงินลงทุนเฉพาะค่ากล้าพันธุ์จำนวนหนึ่งไร่ถ้าปลูกสองไร่สามไร่ห้าไร่สิบไร่ก็คูณไปนะครับและโกโก้ปลูกได้อีกแบบหนึ่งก็คือปลูกผสมผสานกับพืชหลักพืชอื่นๆนะครับที่มีอยู่แล้ว แบบที่สามปลูกผสมผสานกับไม้ป่าธรรมชาตินะครับเรามาช่วยกันสร้างงานสร้างป่าสร้างอาชีพเพื่อความมั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน จะปลูกแบบอินทรีย์เราจะไม่ปลูกแบบเคมีเรามาช่วยกันลดภาวะโลกร้อนเพราะการปลูกโกโก้ ของบริษัทมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตและบริษัท เจ พี วาย ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกนั้นต้องปลูกแบบอินทรีย์เพราะตลาดของเราเป็นตลาดบนเพราะฉะนั้นแล้วเราช่วยกันลดภาวะโลกร้อนมาสร้างงานสร้างป่าสร้างอาชีพสร้างความมั่นคงให้พี่น้องเกษตรกรนะครับนี่คือการลงทุนในเรื่องของกล้าพันธุ์และการปลูกบริษัท เจ พี วาย จะเปิดการจองกล้าพันธุ์ตั้งแต่ บัดนี้จนกระทั่งถึงเดือนกุมภาถ้าจองมกรากุมภาจอง เก้าพัน ผ่านผู้ประสานงานหรือแจ้งจองมาที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด เดือนมกรากุมภาสามารถรับ เก้าพัน ได้ตั้งแต่เดือนมีนาไปถึงเดือนมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรจอง เก้าพัน ช้าก็คือจองเดือนอ่ามีมีนาเมษาพฤษภาจอง เก้าพัน ช่วงมีนาเมษาก็จะไปรับ เก้าพัน เดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรจะปลูกให้ทันฝนก็รีบจอง เก้าพัน มาตั้งแต่บัดนี้จนกระทั่งถึงเดือนกุมภามกรากุมภารับ เก้าพัน ตั้งแต่มีนาถึงมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในเรื่องของการปลูกพอเกษตรกรจอง เก้าพัน มาแล้วเราก็จะมอบ เก้าพัน โดยเรามีใบจองนะครับใบแจ้งจองผ่านผู้ประสานงานกับบริษัท เจ พี วาย หรือโดยตรงกับ เจ พี วาย พอจอง เก้าพัน แล้วมีการมัดจำประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันส่ง เก้าพัน เราก็จะออกใบเสร็จให้นะครับโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดออกใบเสร็จตามจำนวนเงินที่คงเหลือนะครับและวันจ่าย เก้าพัน เราก็จะทำสัญญาซื้อขายผลผลิตกับพี่น้องเกษตรกรทำสัญญากับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดทำรอบละ สิบ ปีนะครับนี่เป็นสัญญา ซื้อขายผลผลิตกับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดที่เกษตรกรทำกันไปแล้วในรอบปี หกสาม นะครับนี่เป็นสัญญาซื้อขายผลผลิตสัญญา ซื้อขายผลผลิตของบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดเราจะทำให้กับเกษตรกรวันไปส่ง เก้าพัน และทำรอบละ สิบ ปีทำรอบละ สิบ ปีและต่อสัญญาไปเรื่อยๆนะครับสัญญาประกันขั้นต่ำผลผลิตสุกโกโก้สุกนะครับประกันขั้นต่ำโลละ แปด บาทเราอิงราคาเมล็ดโกโก้แห้งในตลาดโลกราคาเมล็ดโกโก้แห้งในตลาดโลก แบบนี้นะครับ ปัจจุบันขึ้นลงอยู่ไม่เกิน แปดสิบ บาทนะครับการทำสัญญาซื้อขายผลผลิตกับบริษัท เจ พี วาย รอบละ สิบ ปีและต่อสัญญาไปเรื่อยๆและพี่น้องเกษตรกร ต้องทำสัญญากับบริษัทมาร์คลินฟาร์มอีกหนึ่งฉบับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดจะนำรายชื่อสมาชิกส่งให้กับบริษัทมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินฟาร์มก็จะออกหนังสือสัญญามาให้พี่น้องเกษตรกรสองฉบับฉบับแรกเป็นต้นฉบับและอีกฉบับหนึ่งเป็นคู่ฉบับนะครับต้นฉบับ เราส่งคืนให้บริษัทมาร์คลินนะครับและคู่ฉบับให้พี่น้องเกษตรกรเก็บไว้และมาร์คลินฟาร์มจะออกหนังสือสัญญารอบละ สามสิบ ปีนะครับราคาประกันขั้นต่ำโลละแปดบาทเหมือนกันนะครับตลาดขึ้นเราขึ้นตลาดลงเราลงแต่ลงไม่ต่ำกว่าแปดบาทนี่เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรว่าปลูกแล้ว เรารับซื้อผลผลิตคืนแน่นอนเพราะฉะนั้นเกษตรกรผู้ปลูกเนี่ยมีความประสงค์ที่คิดว่าปลูกพืชแล้วต้องการขายผลผลิตให้ได้และผลผลิตที่ได้นั้นน่ะมันมีราคาประกันไหมและประกันราคาอย่างไรและการประกันราคานั้นยาวนานกี่ปี ในเรื่องของราคาประกันสูงเกินไปหรือต่ำเกินไปหรือไม่พี่น้องเกษตรกรก็ต้องมาคิดวิเคราะห์เพราะฉะนั้นความเป็นจริงของในเรื่องของราคาเราจะอิงราคาโกโก้ในตลาดโลกนะครับวันทำสัญญาที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นี้นะครับเราจะจ่าย เอกสารการปลูกอันนี้เป็นเอกสารการปลูกนะครับวันทำสัญญากับ เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนะครับเอกสารการปลูกโดย เทคโนโลยีการปลูกโกโก้โดยท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ผมได้มาตั้งแต่เก้าธันวาคมหกสิบผมไปอบรมมาไปศึกษาข้อมูลมาจากท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีที่มหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ปีหกสิบเพราะฉะนั้นผมได้เอกสารอันนี้มาเก้าเมษายนหกสิบเพราะฉะนั้นเรามีคู่มือการปลูกเรามีองค์ความรู้เรามีเทคโนโลยีการปลูก นะครับเราเชื่อมั่นว่าเกษตรกรที่จะปลูกโกโก้เนี่ย คิดว่าโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนจริงหรือไม่ถ้าไม่ศึกษารายละเอียดในเชิงวิชาการในเรื่องของสายพันธุ์ในเรื่องของโรงงานแปรรูปและในเรื่องของตลาดส่งออกและสำคัญที่สุดในเรื่องของราคาประกันขั้นต่ำ ที่แต่ละกลุ่มเขาส่งเสริมปลูกนะครับจะเป็นบริษัทหรือว่าปลูกแบบ อิสระนะครับก็ตามเพราะฉะนั้นแล้วต้องมาดูในเรื่องของสัญญาที่เขารับซื้อและบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดและบริษัทมาร์คลินฟาร์มออกหนังสือสัญญาภายใต้พรบ ระบบเกษตรพันธสัญญาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งกฎหมายได้กำหนดไว้นะครับ นะครับหนังสือสัญญาซื้อขายผลผลิตภายใต้พรบเกษตรพันธสัญญาคือพระราชบัญญัติระบบเกษตรพันธสัญญาซึ่งมีความสำคัญต่อพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งกฎหมายกำหนดมาต้องทำในปี หกสิบ นะครับซึ่งบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดและมาร์คลินฟาร์มก็ทำงานทำตามระบบเกษตรพันธสัญญาปี หกสิบ เช่นเดียวกันนะครับ ที่ผมบอกว่าเมล็ดโกโก้ทำไมจึงแพงก็ลองมาดูโกโก้ สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับแบบนี้ ผลสด สิบ กิโลหมักเป็นเมล็ดโกโก้แห้งได้เพียง หนึ่ง กิโลก็คือ สิบต่อหนึ่ง แล้วลองมาดูราคาผลผลิตที่ เจ พี วาย ประกาศรับซื้อทำสัญญาซื้อขายผลผลิตนะครับโดยมาร์คลินฟาร์มก็เช่นเดียวกันที่ทำสัญญาซื้อขายผลผลิตทำไมซื้อราคา แปด บาทก็เพราะลองมาดูผลสดโกโก้จะสวิงอยู่ที่ ห้าถึงสิบ บาท และเมล็ดโกโก้แห้งจะสวิงอยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทเท่านั้นที่ผมไปประชุมมาที่กระทรวงเกษตรเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม นี่หนังสือตัวนี้เอกสารตัวนี้ออกมาจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรที่ไปประชุมมานะครับ โดยมีสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเป็นแม่งานนี่คือหนังสือที่เราไปประชุมมานะครับเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสำนักงานสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเป็นแม่งานในวันนั้นที่ประชุมกันในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกโกโก้พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตนะครับ ที่กระทรวงเกษตรนะครับอันนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ ราคาผลผลิตเราทำไมต้องซื้อแบบนี้นะครับที่ประชุมนะครับโดยมีท่านอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นประธานในที่ประชุม นะครับในระเบียบวาระการประชุมชื่อหัวข้อว่าพืชทางเลือกที่มีอนาคต Future Crop กรณีสินค้าโกโก้เมื่อวันที่สิบเก้ามีนานี่ครับ นะครับที่เราไปประชุมมานะครับกรณีสินค้าโกโก้ Future Crop นะครับสินค้าที่มีอนาคต ผลิตภัณฑ์ที่มีอนาคตพืช ที่มีอนาคตก็คือเรื่องโกโก้นะครับโกโก้ที่บริษัท เจ พี วาย แนะนำก็คือโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน อ้าวแต่นี้มาดูรายได้การลงทุนลงทุนไร่ละ เก้าพันสามร้อยห้าสิบ เก้าพัน ต้นละ ห้าสิบห้า บาท พันพ่อพันแม่เดิม มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า ปี เก้าพัน ทุกต้นออกมาอายุจะไม่ต่ำกว่า หกถึงแปด เดือนและ เก้าพัน จะมีส่วนสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับนี่เรื่องของการลงทุนไร่ละ เก้าพันสามร้อยห้าสิบ ถ้าปลูกกี่ไร่ก็คูณไปแต่นี้เรามาดูรายได้รายได้ของพี่น้องเกษตรกรโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน จะเริ่มติดดอกออกผลตั้งแต่ปีที่สองถึงสาม ปีที่สองจะเริ่มเก็บผลผลิตได้บางส่วนก็คือเฉลี่ยต้นละ หนึ่งกิโลถึงสองกิโลต่อต้นต่อเดือนแต่ถ้าโกโก้เขาอายุสามปีขึ้นไป โกโก้จะให้ผลผลิตเฉลี่ยต้นละห้ากิโลต่อต้นต่อเดือน ถ้าเกิดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นก็เป็นจำนวนแปดร้อยห้าสิบกิโลต่อไร่ต่อเดือน คูณด้วยราคาประกันแปดบาทก็เป็นเงินรายได้ หกพันแปดร้อย บาทต่อไร่ต่อเดือนแต่ในโบรชัวร์ในแผ่นพับในเอกสารที่ผมแจกให้พี่น้องเกษตรกรไปรายได้ของพี่น้องเกษตรกรเฉลี่ย ขั้นต่ำอยู่ที่ สี่ถึงหกพัน บาทต่อไร่ต่อเดือนก็คือ สี่พัน ห้าพัน หกพัน และไร่หนึ่งต้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับจำนวนต้นที่พี่น้องเกษตรกรปลูกจำนวนเกษตรกรให้ปุ๋ยให้น้ำให้อินทรีย์ดีหรือไม่หลังการปลูกนะครับต้องดูที่พื้นที่การปลูกความเหมาะสมของพื้นที่ภูมิอากาศสภาพแวดล้อมทั่วไปจำนวนต้น ฉะนั้นรายได้เฉลี่ยต่อไร่ต่อเดือนมันก็คือ สี่ถึงหกพัน บาท ถ้าห้าไร่ก็คูณไป สิบไร่ก็คูณไปต่อไร่ต่อเดือน และถ้าเป็นปีก็เอา สิบสอง มาคูณ รายได้ก็ เจ็ดแปดหมื่น ต่อไร่ต่อปีนะครับ พี่น้องเกษตรกรถ้าคิดว่า โกโก้พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคต สามารถที่จะไปปลูกแทนพืชเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่มัน จะเป็นสวนยางสวนปาล์มสวนมะพร้าว อาจไปปลูกแซมกันได้ในยางพารา หรือว่าจะรื้อนาข้าวแล้วก็เปลี่ยนเป็น สวนโกโก้ก็ได้ หรือไร่อ้อยสวนอ้อยออกไปแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นโกโก้ก็ได้ คิดว่า รายได้ต่อไร่ต่อเดือนประมาณ สี่ถึงหกพัน บาทต่อไร่ต่อเดือน มันดีกว่าพืชอื่นไหมที่เคยปลูกกันในอดีตที่ผ่านมารายได้มันเป็นอย่างไร แล้วคิดว่ารายได้ สี่ถึงห้าพัน บาทต่อไร่ต่อเดือน ทุกเดือนที่มีรายได้ประมาณเท่านี้ต่อไร่ เราอยู่ได้ไหม มันดีกว่าพืชอื่นหรือไม่ พี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะไปคิดวิเคราะห์ว่าเราควรจะปลูกโกโก้ไหม และโกโก้ที่ควรจะปลูกนั้นน่ะ ต้องเป็นโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ซึ่งกรมวิชาการกระทรวงเกษตรรับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรก็ ควรจะพิจารณาในรายละเอียดต่างๆ ในเรื่องของสายพันธุ์ ปัจจัยหลักเลยผมก็พูดประจำอีกเหมือนกันนะครับ ปัจจัยหลักในความสำเร็จของการปลูกโกโก้คือ หนึ่ง โกโก้สายพันธุ์ดี สอง โรงงานแปรรูปดี สาม มีตลาดปลายทางที่ดี นี่คือปัจจัยหลักแห่งความสำเร็จ ปัจจัยรองก็คือต้องปลูกแบบมีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำเราไม่ส่งเสริมการปลูกนะครับ ปัจจัยรองความสำเร็จของการปลูกโกโก้คือ หนึ่ง ต้องมีน้ำ สอง ต้องปลูกแบบอินทรีย์ ก็คือปลูกแบบออร์แกนิก ห้ามใช้เคมี ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงต่างๆ ห้ามใช้เคมี เราต้องใช้อินทรีย์นะครับ และ ต้องมีเทคโนโลยีการหมัก คือปัจจัยสุดท้าย ปัจจัยที่สามในความสำเร็จ ปัจจัยรองในความสำเร็จในการปลูกโกโก้ คือมีเทคโนโลยีการหมัก เพราะฉะนั้นปัจจัยหลักและปัจจัยรองทั้ง สาม ข้อ หก ข้อ รวมกันแล้ว หก ข้อนี้เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกร พี่น้องเกษตรกรต้องศึกษาข้อมูลเชิงลึก วิเคราะห์ แล้วก็หาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจปลูก เพราะว่าเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่ท่านหามาเป็นเงินที่ยากลำบาก และลงทุนไปจะเป็นพันหมื่นหรือว่าหลักแสนก็ตาม ถือว่าเป็นเงินลงทุน แล้วถ้าลงทุนแล้วไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มทุน ไม่คุ้มเวลา มันก็จะทำให้เสียเวลาและเสียโอกาสเสียความรู้สึก พืชเก่าๆที่ปลูกกันมาแล้วโดนหลอกกันมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพืชเก่าในอดีตที่ผ่านมา หรือว่าบริษัทต่างๆที่มาบอกจะส่งเสริมปลูกพืช ประเภทนั้นประเภทนี้ปลูกแล้วมีรายได้เท่านั้นเท่านี้รับซื้อคืนเท่านั้นเท่านี้เนี่ยเกษตรกรก็โดนหลอกกันมาตลอดเราก็รู้สึกว่าท้อแล้วก็เหนื่อยก็เจอปัญหามาตลอดเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการปลูกโกโก้พี่น้องเกษตรกรควรจะศึกษาข้อมูลเชิงลึกเชิงวิชาการและศึกษาข้อมูลในเรื่องของบริษัทรับซื้อในเรื่องของสัญญา รับซื้อประกันขั้นต่ำว่ามีประกันขั้นต่ำเท่าไหร่และรับซื้อประกันยาวนานกี่ปีแล้วก็เข้าโรงงานที่ไหนรับซื้อหน้าสวนแล้วราคาเท่านั้นเท่านี้แล้วเอาไปเข้าโรงงานที่ไหนโรงงานแปรรูปโกโก้โรงงานแปรรูปช็อกโกแลตเขาเปิดมากี่ปีและเขาได้ทำเป็นผลิตภัณฑ์หรือยังเขาแปรรูปหรือยังและมีที่สำคัญมีตลาดปลายทางหรือยังมีตลาดส่งออกหรือยังอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าโกโก้ที่พี่น้องคิดว่าปลูกแล้วมีตลาดรองรับสายพันธุ์อื่นก็คือชุมพรหนึ่งที่ส่งเสริมปลูกกันโดยทั่วไปนะครับถ้าคิดว่าโกโก้ลูกผสมชุมพรหนึ่งปลูกแล้วมีตลาดรองรับที่ชัดเจนปลูกแล้วมีรายได้ที่มั่นคงและพี่น้องมั่นใจว่าปลูกแล้ว รับรองว่าเขาซื้อซื้อแล้วตลอดโครงการหกสิบปี พี่น้องเกษตรกรปลูกไปเลยครับเราไม่ได้ไปว่ากันขอให้คิดพิจารณาในเรื่องตรงนี้นะครับถ้ามีเงินมีรายได้เรายินดีเราดีใจด้วยถ้ามีตลาดนะครับโกโก้สายพันธุ์ลูกผสม ชุมพรหนึ่งนะครับถ้ามีตลาดรองรับปลูกไปเลยครับเราไม่ได้ว่ากันแต่ถ้าคิดจะปลูกให้มีตลาดรองรับที่มั่นคงยั่งยืนจริงๆแล้วบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรลองดูผลิตภัณฑ์ตัวอย่างนะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวอย่างนี่ครับของมาร์คลินมีโรงงานแล้ว นะครับ มีโรงงานแปรรูปเป็นของตนเองผลิตและจำหน่ายโดยมาร์คลินช็อกโกแลตไม่ใช่ว่าไปเอาจ้างโรงงานอื่นผลิตแล้วก็มาจำหน่ายไม่ใช่ผลิตและจำหน่ายโดยมาร์คลินช็อกโกแลตนะครับอันนี้เป็นแพ็กเกจนะครับเป็น ช็อกโกแลตนะครับนี่ครับมีช็อกโกแลต เนี่ยฮะ ดาร์กช็อกโกแลต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตและจำหน่ายโดยมาร์คลินช็อกโกแลตดูนะครับดูกล่องดูแบรนด์นี้นะครับเป็นเบญจรงค์เป็นช้างเอกลักษณ์ของชาติไทยเบญจรงค์ก็เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์บางส่วนเท่านั้นที่มาร์คลินช็อกโกแลตทำและมีตลาดส่งออก ชัดเจนแล้วนะครับมีตลาดชัดเจนมีผลิตภัณฑ์ชัดเจนพี่น้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน สามารถสั่งจอง เก้าพัน ได้ที่ผู้ประสานงาน ในจังหวัดนั้นๆนะครับหรือสั่งจอง เก้าพัน ได้กับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ดอกเตอร์พัฒน์โกโก้ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านไปอย่างสูงขอให้มีความสุขความสำเร็จในชีวิตมีความเจริญมั่นคงยั่งยืนในหน้าที่การงานนะครับและถ้าฟังคลิปฟัง YouTube แล้วนะครับกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อพี่น้องเกษตรกรจะได้รู้ข้อมูลในเรื่องของพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตว่าสายพันธุ์ไหนควรจะปลูกหรือน่าจะนำมาปลูกนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรทั่วทุกภาคของประเทศไทยขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขสมหวังนึกคิดสิ่งใดสมความปรารถนาและก็มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตลอดไปครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับกราบขอบพระคุณมากครับ